ว่า เอ้าย่ำเท้าจ้า
ย้ำเท้าค่ะ
กายดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด
น้องๆมาก็ได้นะคะน้องๆมาเต้นด้วยกัน
เด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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  โบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ลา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 
ท่าสุดท้าย
ท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุก
ปรบมือให้กับทุกคนด้วยค่ะ